การคบเพื่อนที่ดีจะนำพาเรื่องดีๆมาให้เรา แต่หลายคนค่ะ ลืมไปว่าเพื่อนที่เราคบเป็นคนแรกก็คือตัวเราเอง สังเกตไหมคะว่าเราเนี่ยค่ะคุยกับตัวเองทุกวัน แล้วก็คุยแทบจะตลอดเวลาเลย การคุยกับตัวเองก็คือการใช้ความคิดนั่นเองค่ะ การคิดก็คือการคุยกับตัวเอง และเราล่ะคะทุกวันนี้ค่ะ วันๆเราคิดเรื่องอะไรบ้างนะคะ เราบ่นก่นด่าตัวเองไหม หรือว่าเราไปโทษอนนู้นโทษคนนี้ ไปวิจารณ์คนนู้นวิพากษ์คนนี้ไม่พอใจคนนี้คนนั้น เรากำลังใช้ความคิดอะไรกับตัวเอง เท่ากับเราคุยกับตัวเองเรื่องนั้นอยู่นะคะ และการที่เราคุยกับตัวเองก็เหมือนกับเราใช้ความคิดเหล่านั้นแวดล้อมตัวเองก็คือนั่นแหละค่ะ คือเพื่อนของเรา เท่ากับเราสร้างเพื่อนในโลกภายในของเราขึ้นมานะคะ เราแวดล้อมไปด้วยเพื่อนแบบนี้ และเพื่อนแบบนี้ในใจเราในโลกภายในของเรา จะไปกวักมือเรียกเพื่อนจากโลกภายนอกเข้ามา ต้องกวักมือเรียกเพื่อนที่เป็นพวกเดียวกันด้วยนะคะ ถ้าในโลกภายในของเราแวดล้อมด้วยความวิพากษ์วิจารณ์ คำบ่นก่นด่าเนี่ยมันก็จะไปกวักมือเรียกคนที่มีนิสัยแบบนี้เข้ามา จะได้มาสนทนาวิพากษ์วิจารณ์กันให้สนุกปากไงนะคะ ดังนั้นค่ะ การที่เราอยากเริ่มคบกัลยาณมิตร อยากหามิตรดีๆสักคนนะคะ ใช้ความคิดที่เป็นมิตรกับตัวเองค่ะ อยากได้มิตรแบบไหนสร้างขึ้นมาในโลกภายในก่อนนะคะ ใช้ความคิดแบบนั้นในโลกภายใน แล้วกัลยาณมิตรในใจจะกวักมือเรียกกัลยาณมิตรจากโลกภายนอกเข้ามาเองค่ะ